คุณสงสัยไหม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี มีอะไรดี มา เริ่ม นี่พี่โชค พนักงานขับรถ รวดเร็ว ว่องไว ปลอดภัย หายห่วง นี่ ส่วนนี่พี่น้ำตาล สำนักงานสะอาดไว้ใจพี่น้ำตาล นี่ นี่เจ้าหน้าที่ของสำนักงาน และคณะผู้บริหารสำนักงานวัฒนธรรม เสมือนฟันเฟืองในการทำงานด้านวัฒนธรรม นี่ ส่วนนี่เครือข่ายทางวัฒนธรรม ผู้ที่เป็นเพื่อนร่วมทางที่จะพัฒนาจังหวัดจันทบุรี นี่ และที่ขาดไม่ได้เลย วัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี ผู้ที่มีทักษะรอบด้านบริหารสำนักงานให้เป็นไปในทางที่ดี นี่ และทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบที่หลอมรวมกันทำงานเพื่อประชาชน นี่แหละเรื่องดีๆของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี